ยหัวดอนตานมันม้วนกันวาย เอ้ย เอ้ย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  เปลืองมาแน่เปลืองมาแน่กันเปลืองขิงตะมาแน่ขันแพ้ตาโลลายเอ่ย ลายเอ่ยกะนางบ่มีอย่างแล้วบ่มีแนวสิเตืองพอนานาเราขอกลมเอ่ย กลมเอ่ยกันว่าเตืองตะอ้อยสลุมกะซ้ำกันแมงกันว่าเตืองตะแทงกะสวนถึงขันซ้ำกะเนากันเตืองตะเจ้าพันมีแล้วกอดอีนางจังว่าเกมคนสวนเอสวนกล้วยท่านี่เอ่ย นี่เอ่ยเบ็ดกินปีมันแล้วเลือแต่เกิดเอาอองตอง อองตองอองตองหาคู่แต่ต้องมาตำสุ่มกะบ่มีจังบ่เกมเพิ่นบืนคันเวินวังสะเบงเอ่ย แบ่งเอ่ยกะจังว่าเบินมาขวางไปปูงป่านะคือสิแกนไว้ขันเม็นเงือและแขนะคือสิคุณเขียนบังกะจังว่าแกมอ่อนๆอยากซ้อนบอนจะขาวดีผมเจ้าพี่กลางเอ่ย เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า โอ้ยเดพี่ชายเอ้ย พี่ชายเอ้ยกะจังว่าเมื่อนำบอกเอ้ยนอพี่ชายพยายามแม่โอ้ยเดพี่ชายเอ้ยขันสิไปแต่แท้สิแวเที่ยวแกงสะพือคือสิดีน้องอายบังสายทำแม่น้ำให้ โอ้ยเดพี่ชายเอ้ยกะเบิ่งมันไหลคนควรสิทวนอายไปนั่งชมกะจังว่าคิวจะคงอยากลงเลือกแต่นำเด เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า โอ้ยเดพี่วีเอ้ยกะจังว่าเมื่อนำบ่ เมื่อนำบ่สิเมื่อนำขนองบ่โอ้ยเดพี่ชายเอ้ยกะคันสิเมื่อนำน้องอยากลองใจกันเจ้าลองเบิ่ง เบิ่งเดพี่ชายเอ้ยให้พายเรือข้ามน้ำสิบ่ได้กันแน่บ่ชายจังว่าเกม ลายอยากพายเรือกันเป็นบ่ เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า โอ้ยเดพี่วีเอ้ยกะจังว่าดึกปานนี้เสียงไก่ละมันขันคนเฮ็ดกันอยู่ทางนั้นไก่ปัดขันอยู่ทางไกล เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า พี่วีละใช่ให้ป๋าเมียจะป๋าได้มาเสียใจแต่น้ำลูกลูกจะป๋ากันบ่ได้กันพ่อได้รอสีแม่มัน เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ โอ้ยเดพ พี่ชายเอ้ย พี่วิเอ้ยกะจังว่าเป็นกะยังอายกะสังมาเดินสีเงียงเงียง เงียงเงียงกะเงียงข้างนั้นข้างนี้เงียงข้างนั้นข้างนี้เลือหำเจ้าบ่ทอกัน เอ้ยอย่าเอ้เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า โอ้ยเดพี่วิเอ้ย พี่วิเอ้ยบัดว่าหำโตโตนผัดว่าหมดสลอยกัดบัดไปทำแมงหมดกะว่าบ่มีโตทองบาดไปทำซุ่มพี่น้องว่าของโตตนแต่เก่าเขาว่าลูกพอนี่มันหำตูนผู้โสคน เอ้ยอย่าเอ้เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า เอ้ยอย่าเอ้เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า อันนี้แม่นแข้งสังวาสการล่องการลำ วันนี้ฟังเลียงฟังไล่ หมอลำไฟชายสักวันอีแม่ว่าเล่าเสียมาคอยลือมาแห้งมองหันลำเกี่ยวแบบเตยโดนตานวันนี้เกี่ยวแบบลำวงเล่าหามองลงอาย แม่นว่าเดี๋ยวนี้มาฟังออตัวละฟังก่อนเสริมสุดสีลำวงบาดเจมาเลยเขาเสกนโยกแกมาอีกเอวเหยียกไหล เหยียกแกไหลเอวเหยียกแล้วก็ลำวงไทยใส่ไฟสมาคุณพี่ถ้ารักน้องยาคุณพี่ถ้ารักน้องยาขอเจ้าใจใส่ตากะจงยาอย่างอายเอ้าเดินสายนะก็มาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกน้องอย่าทำใจน้อยเลยว่าสร้อยทองคำ เดือนต่ำนี้ตะวันรับแสงท้องฟ้าสีแดงจันกระจ่างโสภาเมฆหมอกไหลไปวนมาเมฆหมอกไหลไปวนมาหวดคิดถึงพี่ยาแทบเป็นบ้าข้างตายจันใสลงมาเย็นเฉยเหน็ดเหนื่อยหนูทนความรัก วันไหนลมเย็นหนาวหนักหนูทนความรักนอนกอดหมอนเลยเคยหรือไหมลำวงชื่นมาอย่างทุกขาเอ็นกอดว่าลำโยนส่งเสียงบัดนี่เปื่องกระบาไม่นออ่าวนางเสียลำวงเล่าใส่แค้นแอนก่อนแดดอ่อนที่ตะเวนหงฮับเอาแดดอ่อนที่ตะเวนหงฮับโอ้ยไปนี่ขืนครับขืนแคบหัวใจ หักไปก็บ่คือหักอายหักไปก็บ่คือหักอายบาดไปหักที่ชายบ่มีหน่ายแนงเลยหักเอ้ยนี่บอกก็ว่าหัก หักเอ้ยนี่บอกก็ว่าหักจนขอสั่นวักวักจนจะไปจนโซ เจ้านั่นนุ่งแต่ทรงกี้โกเจ้านั่นนุ่งแต่ทรงกี้โกเหม็นอีหยังโกโดจะใต้สู คือดื้อละคือจังลูกคอคือดื้อคือจังลูกคอมันไปบักมันหนอมาจังหันกึ่งหนึ่ง เมื่อไปยังมาแบกคู่กึ่งหนึ่ง เมื่อไปยังมาแบกคู่กึ่งหนึ่งก็อยากสองมือดึงไปใส่หางหมดแดงขอยันตั้งแต่มันบ่แข็งขอยันตั้งแต่มันบ่แข็งบัดถึงหางหมดแดงก็สิหดอันยัน แม่เนี่ยละแม่นี่ยังแล้วนั่น แม่เนี่ยละแม่นี่ยังแล้วนั่นว่าคือหย่อนสองอันคือจะห่อแน่มัง เต็มอยู่แต่วางงามกาแค่สงบขอน้ามาสิแม่นบ่นอขอจงอายหาคนมาแข่งล่ำแสดงให้ไรไรพร้อมทำเล่าเจ้าและเจ้ามาแข่งทั้งคนอาจารย์สอนคนพันสากันเนื้อไทยคุณลำใดมีคนลองว่าคุณลำใดมีคนลองว่ายานเจ้าข้าคอยสมัยหามเฮือนโมลาย โมลายหามเฮือนโมลายกะสีหน้าตัวละมอนมวนไปก่อนเท่านั้น นา